ออกก่อนวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน จับน้ำจับน้ำ วางช้อนแม่วางช้อนลง ยกขึ้นครับยกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้นครับ
ตะลง สาธุสาธุครับ
วางช้อนลงแม่วางช้อนลง จับ
น้ำมันครับหลวงตาสาธุครับน้ำมันพืช นะครับ
จับน้ำไหมครับจับน้ำไหมครับ น้ำไหมครับ
จับด้านล่างด้วยครับ สาธุสาธุครับ <laughs> จับก่อนครับจับก่อนสาธุครับผม สาธุสาธุครับขนมเอาให้เด็กเลยนะครับ
นี่นี่ขอไป เอาเร็ว
เอาขนมให้เด็กด้วยนะครับผม
โอ้ขาเดินไม่ได้เลยเดี๋ยวขอเดินได้หน่อยขาไม่ดี
อ่าสาธุครับ